เดือดมากนะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยอันตรายนะครับผมต้องอยู่ห่างๆไว้นะ อาจบาดเจ็บได้นะครับ ผู้หญิงก็มีนะผู้หญิงเดี๋ยวซูมผู้หญิง ผู้หญิงก็มาหากับเขานะครับ แหมหน้าตาดีซะด้วย
はい、松岡町の子供会の皆さん、頑張って頑張って、前へ前へ前へ、前へ前へ、小山だ小山だ、あっしいあっしいあっしい、セルフリイェイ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 。はい、松岡町子供会の皆さん方が、父兄の皆さん方が、そして子供たちが元気いっぱい担いでおります。松岡町の小型みこし、そしてまた松岡町の
ขออนุญาต
松岡町の小型みこしが
<laughs>
はい、そのまま境貨物さんの駐車場、境貨物さんの駐車場に入ってください。はい、前開けて前開けて前開けて、親父の車前にします。前開けて前開けて前開けて。
はい、その駐車場、右手の駐車場、境貨物さんの駐車場。本日は大変見物人の方が多いですから、本社みこしは、境貨物さんの駐車場に入っちゃって。ただいまの時間が9時5分過ぎでございます。ただいまの時間が9時5分過ぎです。その上は駐車場、駐車場、駐車場、駐車場に入っちゃって、駐車場に入っちゃって。駐車場入っちゃって、駐車場入っちゃって。平成24年度八坂神社の例大祭も刻一刻と終了の時間が迫ってまいります。刻一刻と終了の時間が迫ってまいります。今、本社みこしは上中町跡に香取神社の膝元宮本町へと向かってまいります。宮本町へと向かってまいります。平成24年度7月15日朝5時に藤子青年会の手によって旧境町11町内を祭りを告げる獅子太鼓が、祭りを告げる船太鼓が回りました。そして朝8時、7月15日朝8時に宮増しをいたしました。そして宮本町、下中町、ただいま浴衣の帯が落とし物こちらへ届いております。浴衣の赤い帯がこちらの方に忘れ物、落とし物として届いております。
แล้วก็มาถึงอีกหนึ่งเขาเรียกอะไรอ่ะ หนึ่งสีสันของงานนี้นะครับเขาเรียกว่า โทเนกอง <laughs> โทเนกองก็คือ คำว่า เอาคำว่าโทเนกาวะนะครับก็คือ แม่น้ำโทเนที่นี่นะครับแล้วก็กองก็คือโกกอง ก็คือแบบมันจะเหมือนแบบ แบบหนุ่มสาวอะไรเงี้ยแบบอย่างสมมติผมมีเพื่อนอยู่แบบสักสองคนสามคนอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็รู้จักผู้หญิงแล้วก็นัด ฝั่งผู้หญิงมาอีกสามคนอะไรเงี้ยมาเจอกันอะไรเงี้ยแล้วแบบ เรามาคุยกันแบบแล้วแบบใครถูกใจกันก็แบบให้เบอร์ติดต่อกันแบบแบบคบกันอะไรเงี้ยครับนะเขาก็เลยแบบเรียกสั้นๆว่า โทเนกองนะครับก็คือโทเนกาวะโกกองนะครับก็คือย่อให้มันเรียกสั้นๆง่ายๆคือเรียกว่าโทเนกองนะครับก็ ในนี้เขาเขียนว่าผู้ชาย100คนผู้หญิง100คนนะครับแต่ตอนนี้ยัง เท่าที่ดูยังไม่ถึงนะครับแต่ก็ นะครับก็นั่นแหละ เราก็จะมาดูอยู่ ถ้าเผื่อมัน work ไม่แน่ปีหน้าเราอาจจะแบบมาแบบนะมาร่วมกับเขาก็ได้ปีนี้เรามาดูลานเราก่อนว่าwork ไหมอะไรอย่างนี้นะครับ นะ ใช่ เดี๋ยวเราไปแอบดูเขาว่าแบบแบบมีแบบสาวๆสวยๆไหมถ้าแบบ มีเดี๋ยวปีหน้าถ้าเขาจัดเดี๋ยวเราจะมานะ <laughs> โอเคเราไปแอบถ่ายเขาดีกว่า ดูฝั่งนู้นดีกว่า คนในกล่องนะครับคนในกล่อง มันก็คล้ายๆแบบเหมือนคล้ายๆแบบ เขาเป็นลานเบียร์แต่แบบแบบ ให้แบบคนแบบนัดหนุ่มสาวอะไรเงี้ยมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้นนะ นะครับ ก็ในนี้เขาเขียนว่าถ้าแบบใครที่แบบอยากจะมาร่วมงานนี้นะครับก็ถ้าเป็นผู้ชายนะครับ 3,500 เยนนะครับถ้าเป็นผู้หญิง 2,000 เยนนะครับแต่ แล้วแบบกินอาหารแบบดื่มเบียร์ได้ไม่อั้นแต่ก็คงแบบก็คงไม่เยอะมากนะครับผมคิดว่านะ เท่าที่ดูเลย ไม่ถึง100นะครับผมว่า นะ ไปเดี๋ยวเราแอบดูเขาอีกหน่อยนึง ไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าไกล คือเราเข้าไปไม่ได้นะครับเราแบบไม่ได้ ร่วมงานกับเขานะครับ แต่เท่าที่ดูก็มีหลายเพศหลายวัยเหมือนครับแบบแบบผู้หญิงแบบแบบอายุ20 30 40นะครับ คนในกล่อง มืดไม่ค่อยเห็นนะครับอยู่ไกล เนี่ยแหละครับ Tonekon ก็ เดี๋ยวปีหน้าไม่แน่เราอาจจะมานะมานั่งกับเขาก็ได้ <laughs> คิดดูก่อน <laughs> โอเคนะ